สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi นะคะ เดี๋ยวเรามาทำ choc fudge กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยส่วนผสมของแห้งก่อนนะคะ เริ่มด้วยแป้งอเนกประสงค์ แปดสิบห้ากรัม ตามด้วยผงโกโก้ ยี่สิบห้ากรัม จากนั้นก็เติมเบกกิ้งโซดาไปอีก สี่ กรัม แล้วก็ตามด้วยเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็ร่อนทั้งหมดรวมกันเลยนะคะ แล้วก็วางพักไว้ข้างๆก่อนค่ะ ทีนี้ก็มาถึงตาส่วนผสมของเปียกกันนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยไข่สามฟองโดยการแยกไข่ขาวและไข่แดงลงในโถคนละใบกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพักไข่แดงไว้ก่อนนะ ทีนี้เรามาตีเมอแรงไข่ขาวกันนะคะเพื่อนๆ โดยการตีไข่ขาวให้เกิดฟองขึ้นนิดๆก่อน จากนั้นเติม ทาท่านะคะ ผงทาท่าเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเข้าไปค่ะ อันนี้จะทำให้ไข่ฟูขึ้นนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลอีก เจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนไข่ขาวเขาตั้งยอดแบบนี้ เราแช่ไว้ในช่องตู้เย็นก่อนค่ะ ก่อนจะไปต่อกันเรามาเตรียมเตาอบก่อนนะเพื่อนๆ เรามาเริ่มด้วยการตั้งไฟที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นแบบพัดลมบนและล่างนะคะ และการอบแบบรองน้ำเราก็ต้องใส่ถาดน้ำเข้าไปในเตาด้วยนะคะ มาถึงส่วนผสมไข่แดงกันค่ะ เตรียมน้ำตาล หกสิบ กรัมนะคะ จากนั้นหาถ้วยเปล่า ผสมด้วยน้ำธรรมดา ห้าสิบมิลลิลิตร นม ยี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็น้ำมันพืชอีก หกสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นตีไข่แดงด้วยสปีดสูงนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำตาล หกสิบ กรัมที่เตรียมไว้ลงไปนะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเขาขาวขึ้นนะคะ จากนั้นใส่ส่วนผสมของนมน้ำและน้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นเราเตรียมส่วนผสมของแห้งที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ก็จะมีแป้ง ผงโกโก้ เกลือและเบกกิ้งโซดานะคะ เราก็คนเขาไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาเข้ากันดีและไม่มีผงแป้งเหลือนะ จากนั้นเอาส่วนผสมไข่ขาวเมอแรงที่เราพักไว้ในตู้เย็นนะคะ มาตะล่อมใส่ทีละนิดทีละนิด แล้วก็คนอย่างเบามือเลยนะเพื่อนๆ ไม่งั้นเค้กจะแฟบนะคะ ตะล่อมเขาจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะทำการห่อถาดที่เราจะใช้อบเค้กนะคะ ด้วยฟอยล์ปุ้ยห่อสองชั้นนะ กันน้ำเข้าค่ะ จากนั้นเราก็เทส่วนผสมลงไปนะคะ เทลงไปให้หมดเลย แล้วเราก็อบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีแล้วแต่เตานะ ระหว่างรอเค้กอบเราก็มาทำช็อกหน้านิ่มกันเลยค่ะ เพื่อนๆใช้กระทะก้นลึกนะคะ เติมนม สี่ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายแดง แปดสิบห้ากรัม ผงโกโก้ สามสิบเจ็ด กรัมนะคะ ก่อนเปิดเตานะคะ อยากให้เพื่อนๆคนส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะ ให้ผงเขาละลายในน้ำก่อน จากนั้นตั้งไฟต่ำค่ะ จากนั้นนะคะให้เติมส่วนผสมของแป้งข้าวโพด ยี่สิบเจ็ด กรัมที่ผสมกับนมนะคะ สามสิบห้า กรัมจนเป็นของเหลว เทลงไปเลยค่ะ แล้วรีบคนนะคะ ไม่งั้นเขาจะเกาะตัวเป็นก้อนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ส่วนผสมที่หนืดแบบนี้เลยค่ะ แล้วปิดเตานะ แล้วเราก็เติมเนยนุ่มลงไปจำนวน เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเขาละลายเข้าตัวกันดีนะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะพักให้เขาเย็นตัวนะคะ ก็คือเทเขาใส่ในภาชนะนะ คลุมด้วยแรปนะคะ เราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เอาละค่ะ ครบ สี่สิบ นาทีแล้วสำหรับเตาปุ้ยน้องสุกแล้วนะคะ แล้วก็มาดูเลยค่ะ น้องเด้งแบบนี้เลยค่ะ เราจะทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ เมื่อเค้กเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็เอาไปตกแต่งกันเลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะเพื่อนๆ ไปกันเลย เสร็จแล้วนะ น่ากินไหมล่ะเพื่อนๆ มาก่อนลากันไปปุ้ยขอตัดเค้กโชว์หน่อยนะคะ มาดูความนุ่มเด้งของน้องกันค่ะ มา หนึ่ง สอง อืม น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันมา ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด ซับสไครบ์ นะคะ สวัสดีค่ะ